สวัสดีครับ ผมวชิรวิทย์ จารุพัฒนวานิช ซี อี โอ บริษัทอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพประเทศไทยจำกัด อุตสาหกรรมของเราก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ด้วยทุนจดทะเบียนแรกเริ่ม ห้า ล้านบาท บนพื้นที่ สามพันสองร้อย ตารางเมตร ณ จังหวัดชัยภูมิ อุตสาหกรรมของเราเป็นผู้ประดิษฐ์คิดค้นนวัตกรรมทางด้านการทำเกษตรสมัยใหม่ สำหรับฟื้นฟูบำรุงดิน บำรุงพืช ป้องกันโรค ป้องกันแมลงศัตรูพืช โดยมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อตอบโจทย์การทำเกษตรอินทรีย์เป็นเป้าหมายสำคัญ เพื่อความยั่งยืนของอุตสาหกรรมเกษตรไทย โดยผลิตภัณฑ์ได้รับการขึ้นบัญชีนวัตกรรมไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในด้านการบริหารงาน เราบริหารงานภายใต้คุณภาพและมาตรฐานสากล ประกอบด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า อี เอช พี Codex เอส เจ ซี พี Codex นอกจากนั้นในกระบวนการผลิตยังได้รับการรับรองมาตรฐาน Organic ทั้งระบบภายใต้การรับรองจาก ยู เอส ดี เอ ของสหรัฐอเมริกา อี ซี Organic ของสหภาพยุโรป และ เจ เอ เอส Organic ของประเทศญี่ปุ่น และรวมถึงมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทย คือ Organic Thailand หลังจากที่เราได้ร่วมวิเคราะห์กันกับผู้เชี่ยวชาญ เราพบว่าเรามีปัญหาทางด้านการบริหารจัดการต้นทุนทางด้านโลจิสติกส์ ซึ่งอยู่ในอัตราที่สูงมากกว่าร้อยละยี่สิบสอง เนื่องจากที่ผ่านมาทางโรงงานยังไม่สามารถใช้กำลังการผลิตได้เต็มที่ และต้นทุนการถือครองสต็อกวัตถุดิบอยู่ในอัตราที่สูง หลังจากเข้าร่วมโครงการนี้ ก็ต้องขอเรียนว่าเราได้เห็นข้อมูลจริงมากขึ้น ได้เข้าใจว่าจุดไหนที่กำลังจะทำให้เกิดการสูญเสียในอนาคตที่เราไม่ทันได้คาดคิด เมื่อโครงการเสร็จ เรามีแนวทางที่จะสามารถเพิ่มยอดกำลังการผลิต ยอดขายได้มากกว่าร้อยล้านบาทต่อปี และต้นทุนการบริหารจัดการลดลงมากกว่า ห้า เท่า หรือเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับยอดขายในปัจจุบัน สิ่งเหล่านี้มาจากการที่คณะที่ปรึกษาโครงการมาช่วยกันตั้งคำถาม และมีหลายมุมมองที่เราไม่อาจ คาดคิดและไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ ท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค หก เป็นอย่างยิ่งครับที่ทำให้เกิดโครงการดีๆที่เป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการอุตสาหกรรม และขอขอบพระคุณทีมงาน คณะที่ปรึกษาโครงการ ที่เข้ามาช่วยกันผลักดัน ช่วยแนะนำให้เกิดการพัฒนา และขอเชิญชวนสำหรับบริษัทผู้ประกอบการที่สนใจสามารถเข้าร่วมโครงการ สามารถติดตามความคืบหน้าของโครงการได้ ขอบคุณครับ